สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับ constructor นะครับในภาษา JAVA ไปบ้างแล้ว ซึ่งเรามีการทำความรู้จักกับ default constructor นะครับ ซึ่งตัว constructor นั้นก็จะ running ตัวเองโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อทำการสร้าง object นะครับ ก็คือเมื่อใช้ keyword new นะครับเพื่อที่จะสร้าง object นะครับจาก class test01 นะครับ เมื่อตัว interpreter ของ JAVA นะครับ run สร้าง object แล้วก็จะมาเรียกนะครับ constructor ให้ทำงานต่อโดยกับ constructor ที่เราสามารถที่จะกำหนดค่าได้นะครับ เราสามารถที่จะกำหนดค่าให้กับตัว constructor เพื่อที่จะกำหนดค่าของ attribute ของ class เมื่อนำ object ไปเริ่มต้นใช้งานนะครับ ในตัวอย่างนี้ครับ class test01 ของเราครับ เรามี attribute name นะครับ color gear is auto gear นะครับ เรามี attribute อยู่ 4 ค่านะครับ เมื่อตัว main program นะครับ public static void main นี้ทำการ running ขึ้นมา และทำการสร้าง object C ขึ้นมานะครับ ตัว constructor ได้ทำการกำหนดค่าให้กับ attribute นะครับ name มีค่าเท่ากับนะครับ Toyota นะครับ ก็คือกำหนดข้อความที่เป็น string นะครับให้กับ attribute name นะครับคือ Toyota นี้ ตัวนั้นครับ color นะครับก็จะทำการกำหนดค่า red นะครับ หรือเป็น attribute นะครับ color เป็น attribute นะครับ ที่เป็นข้อมูลแบบ string นะครับก็จะทำการเก็บ red ไว้ในตัวมัน gear มีค่าเท่ากับ 5 ครับ gear เป็นจำนวนเต็มหรือว่า integer นะครับ attribute gear ให้ทำการเก็บค่า 5 ไว้ในตัวมัน และ attribute is auto gear เป็น true นะครับ ซึ่งเป็นประเภทข้อมูลแบบ boolean นะครับ มีแค่ค่า true กับ false เก็บได้ 2 ค่า ได้ทำการเก็บค่า true ไว้ในตัวมัน ซึ่งตอนนี้ Object ของเราก็มีค่าเหล่านี้อยู่ภายในตัวมันแล้วนะครับ เมื่อตัวโปรแกรมเริ่มทำงานในบรรทัดที่ 19 นะครับ ก็จะเป็นการ print ข้อความ system.out.println นะครับ print c.name นะครับ ก็จะทำการ print ค่าที่อยู่ใน attribute name ออกมานั่นเอง หรือว่าค่าที่อยู่ในตัวแปร name ออกมาทำการ print ค่าของ object นะครับ c.color ก็คือจะ print color ออกมาทำการ print ค่านะครับ c.gear นะครับ ก็คือ object c แล้วก็ attribute gear ที่อยู่ภายใน object c ก็ทำการ print 5 ออกมานะครับ และ is auto ก็เก็บ true ไว้นะครับ เมื่อผมทำการ run ตัวโปรแกรมนะครับ ค่าของการ print ก็จะถูก print ออกมาที่แถบ console นะครับ ซึ่งได้มาจากคำสั่ง system.out.println นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเรา new นะครับ object c constructor ก็จะทำงานและทำการกำหนดค่าให้กับตัวแปร เมื่อเราทำการ print ค่าออกมาจากตัว object นะครับ เราก็จะได้ค่าผลลัพธ์นะครับ จากการกำหนดอัตโนมัติของ constructor นั่นเองครับ ขอบคุณครับ